ว่าเป็นเดือนแห่งความรักด้วย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยเทศกาลอ่าเทศกาลปีนี้เนี่ยคือต้องบอกว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยได้รับความรักอะไรเงี้ย
ใช่ อืม
ถึงแม้แต่กระทั่งคนที่โสดเองอะไรเงี้ยครับไม่เป็นไรเขาบอกว่า
ใช่
ไม่มีแฟนไม่เป็นไรหันมาข้างๆ ก็ยังไม่เจอใครอยู่ดี
เอาแรง
อ้าว
แต่
มาก
โอ้ยอย่าไปช็อตเขา
หันแต่หันไปในหน้าจอจะเจอพวกเราสองคนไง
เออจริง
เออแบบคอยรักแฟนคลับอยู่แบบนี้นี่เอง
นี่เขาก็มาดูต้าห์อู๋ออฟโรดหวานกัน
เต็มไปเลย เต็มเลยวันเนี้ย
ก็วันนี้วันนี้ก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นบรรยากาศที่เดือนแห่งความรัก ซึ่งซึ่งเอาจริง ๆ เดี๋ยว
อะไร
ยังไง
ฮะไม่ใช่อะไรเออรู้สึกว่าเราเราวันที่สิบสี่อ่ะผมแบบว่าเป็น feel แบบว่าผมอยู่นู่นไง
อยู่ไหน
ใช่เขาอยู่เขาอยู่เกาหล
อยู่ไหนอยู่นู่น
อยู่เกาหลี
ี ไปทำงาน
ใช่ไปทำงาน
บินไป
ไปคน
ส่วนผม
เราบินตามไหมคะ
เดียว
ใช่
ผมก็ทำงานเหมือนกัน แต่ผมมาทำงานแบบว่าตอนวันที่สามกลางคืน
ใช่ก็เลยชิ
ก็อยู่คนเดียวครับ เกิดเลยต้องอยู่แบบพี่เบิร์ด
เอารู้ได้ไงว่าจะอยู่คนเดียว
เออ
ไม่วันนี้ก็เลยมาเหมือนเป็น feel แบบว่าเรามาแบบ pre วาเลนไทน์ก่อนให้กับแฟนคลับใช
อ่า
่
หรือเรา
ให้แฟนคลับ
ต้องควงคู่ฉลองก่อนไหมคะ
ไม่รู้เหมือนกันครับ ผมก็อยู่คนเดียวมาตลอดนะครับ
อันนี้คือบอกเขา
แหม ถ้าพูดอย่างนี้นะครับผมผมงอนนะครับ
เออ
ถ้าย้อนกลับไป สามสี่ ปีที่ผ่านมานี้ไม่มีผมเลย
อ่าอยู่ด้วยกัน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 
เออ เอาละผมจะงอนและงอนแบบจริงจังด้วยเออเสียใจแล้ว
เออ เออยังไงอะ
เออ
อ่ะง้อไงคะ
เอาใหม่
จริงๆอ่ะสิบสี่มีงานเข้ามาผมไม่รับนะ
ง้อไง
เออ
เออเพราะอะไรเพราะอะไร
เพราะอะไรเพราะอะไร เพราะอะไร
อ่าติดงานเหมือนกันครับ
นี่ไงมันมีงานอื่นแล้ว
เอาใหม่ว่าสรุปได้อยู่คนเดียวไหมวาเลนไทน์ปีเนี้ย
ผมไม่รู้จริงๆ อันนี้ไม่รู้จริงๆ
ไม่รู้ไม่รู้
แต่ว่าเบื้องต้นก็เอ่อเตรียมแมวเอาไว้ครับ แล้วก็เตรียมอาหารไว้สำหรับคนเดียว
ว่า
เตรียมอะไรก็ตามที่รู้สึกว่าไม่ทำให้ตัวเองเหงา
นี่พี่บอยถกลเกียรติเขาสอนครับ ว่าว่าอย่า
อย่าไปพูดอย่างนั้น
อ๋อ
อายเขา
อ๋ออย่าเลยฮะ
สงสารพี่บอยเขา
อ๋อโอเค ครับ ก็รอดูครับรอดูครับ
แต่น้องไม่อยู่ไม่ใช่ว่าไปเซอร์ไพรส์เขานะเราอ่ะ
ผมเนี่ยนะครับ
บินตามไปเกาหลี
โอ
ไม่น่าทันครับ
้
บินไปน้องน่าจะบินกลับมาพอดีเออ
อืม
เออ
ไปเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วเขามีกำลังใจก็แต่ว่าครั้งนี้ก็ต้องให้กำลังใจเพราะว่าเป็นครั้งแรกที่เขาไปทำงานต่างประเทศคนเดียว
โอ้ เออ
อืม
เออไป
จะเหงาไหมคะจะเหงาไหม
จะเหงาไหมโอ้โหเหงาอยู่แล้วครับ ต้องมีคนบอกว่าซื้อตั๋วมาด้วยหรือเปล่า
ว้ายเอาล่ะ
มีแน่นอน เพราะเห็นแฟนคลับหลาย ๆ ท่านซื้อตั๋วตามไปแล้ว
เออ เพราะว่ามันเป็น feel แบบว่าเวลาเราไปต่างประเทศไป fan meet อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะมีแบบมีทีมงานไปด้วย
อ่า
มีพี่ต้าห์อู๋ไปด้วยแต่พอรอบนี้ไปแบบเขาแบบโอ้โหทีมงานไปน้อยมากแบบน้อยมากจริงๆ ก็
อ่า
ก็เหงาอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติ
ไหนลองบอกออฟโรดถ้ามี เออถ้ามีพี่ต้าอู่ที่นู่นมันจะเป็นยังไงบ้าง
เออในรูปแบบ
เผื่อเขาบินตามไปวันที่สิบห้า
ก็เหมือนที่ญี่ปุ่นนะฮะ ก็เหมือนแบบไปออนเซ็นด้วยกันอะไรอย่างงี้
เออ
ฮัลโหล ฮัลโหล งั้น cancel งาน สิบสาม
เฮ้ย
เอ
สิบสี่เช้าเลยครับ
อ
กล้ากล้าจริงหรือเปล่า
เว้ยแต่ว่าที่
เราเล่นเราเล่นครับ เราเล่น
ที่ ที่เกาหลีเขาบอกว่าตอนนี้มีหิมะตกด้วย
เออใช
เออ่ใช่
อ่ะผมไม่เคยเอาจริงๆ ผมจะเป็นครั้งแรกที่จะได้ไปเห็นหิมะครั้งแรกในชีวิต
อ้าวแสดงว่าเขาจะไม่ได้ไปดู First Snow คนเดียว
เออเออ
เออ
อ่า
ไม่ไม่ใช่ First Snow แล้วป่ะ
ว่าเซอร์ของยูไง
ออฟออฟ First Snow ของผมใช่ใช่ใช่
อ๋อ
First Snow ของผมคือผมแบบไม่เคยเห็นหิมะจริง ๆ มาก่อนอะเคยไปแต่แบบ feel แบบสวนสนุก แล้วเราเข้าไปแบบไปบ้านหิมะแล้วเรา
อ่า
แบบ
อ๋อดีเบอร์
Dream World
เอออะไรอย่างงี้
อ่ะเมื่อกี้
สรุปอยากให้พี่อู๋ไปด้วย
ใช่อยากไปเห็น
เฮ้ย
moment ครั้งแรกด้วยกัน
อ๋อ
อ้อนเขาสิอ้อนเขาสิอ้อนเขาสิ
เบะเขาเบะ
ไม่เป็นไรคือเขาทำงานกันทุกวันขนาดนี้เงินเนี่ยไม่รู้จะเก็บไว้ที่ไหน
เอางี้ นู่นนู่น
เอ๊ะ
คือตั๋วไปเกาหลีบิน first class นี่คือธรรมดา
สบายสบายเนาะ
คือขนหน้าแข้งไม่ร่วงเพราะไม่มีเพราะ
เออ
ขนเพราะว่าเลเซอร์ไปหมดแล้ว
ไม่มีผลอยู่แล้ว
คนนั้นใครไม่รู้พอมันเลเซอร์ไปหมดแล้ว
แรงมาก
อันนี้ก็คือเรื่องจริง
เออ อันนี้ก็เป็นเรื่องจริง
เรื่องจริงครับแชทขึ้นใหม่มายากมาก เพราะฉะนั้นคุณลูกค้านะครับมาได้ที่นี่เลย
เออ
เอาเมื่อกี้ที่เมื่อกี้บอกว่าเลยนะไปออนเซ็นกันมาสองคน
เออ
ครับ
เป็นยังไงครับบรรยากาศ
ออน
มัน
<laughs> ไม่
เซ็น
ยังไงนะ
แต่ว่ามัน คือมันเป็นครั้งแรกเลยที่รู้สึกว่า
ต้องถามคน
ว่า
<laughs> มันมันมันมีคนอื่นมันเลยรู้สึกแบบ
ชวนดีกว่า
อ๋อมันไม่ใช่แบบไพรเวท
ใช่แต่ว่าแต่ว่าคนมันน้อยมาก
อ๋อเหรอ
เพราะว่าเราไปอยู่ที่นอกเมืองโยโกฮาม่าอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่ามันได้บรรยากาศมันดีมาก
คนน้อยมาก อืม
แล้วมันเขินกันเองไหม
มันไม่เขินอยู่มันเขินคนอื่นมากกว่า
ไม่เคยคนอื่นมากกว่า
วาวไหมคะวาว
ว้าวมันคน
แบบไปออนเซ็นอะไรอย่างเงี้ยวาว
บรรยากาศ
พี่เขาแกล้ง
ผมว่าคนอื่นเขาว้าวผมมากกว่าฮะ
บรรยากาศ
เราเป็นยังไงครับเราเป็นยังไงเราเป็นยังไง
ไม่ต้องพูดให้คนอื่นเขาพูด ไอ้เรื่องอย่างเงี้ยเขาให้คนอื่นเขาพูด
เขาพูดไม่ได้เขาเป็นคนญี่ปุ่น
ออฟโรดรีวิวหน่อย
เออ
บรรยากาศมันเป็นยังไง
คือ
ในการออ
บรรยากาศ
ขายของนี่เรื่องขายของนี่อย่าให้พูดนะ
นเซ็น
อย่าเข้าประเด็นนี้เด็ดขาด
อ่ะ
พี่ผมจะบอกความแสบของเขา
เออ
คือเราไปไปแบบไปแช่บ่อน้ำร้อนใช่ไหมมันจะอุณหภูมิแบบมันจะค่อนข้างแบบร้อนๆอุ่นๆเขา
อย่าไปพูดเยอะ
มันยังไงครับเออ
แกล้งเขาแกล้งผมเวลาอาบน้ำเนี่ยเขาแบบเขาตั้งเขาตักน้ำแล้วก็แบบราดน้ำเย็นมาที่ฝั่งผม
ใช้ลาน้ำเย็นแกล้ง คืออากาศมันหนาวมาก
อ่า
แล้วก็เลยรู้สึกว่า <laughs> พวกผมมาเสียงดังมากไปถึงว่าไปแล้วแบบอาย
คนอื่นคนอื่นเขานั่งกันนิ่ง
คนอื่นเขา มันเป็นบรรยากาศที่เงียบมาก แต่มีเสียงแบบ <laughs> อย่างเงี้ย
เสียงแปลกๆเนาะหัวล้อเสียง
แบบ เสียงผมแบบว่าเสียงดังมากใช่ แล้วก็รู้สึกว่า <laughs> คือมันเป็นบรรยากาศที่จั๊กจี้นิดนึง
ๆเฮ้ยแต่ผมประทับเขาประทับใจเขาอย่างหนึ่งนะ
ใช่ครับ
เออ
คือตอนไปนวด คือเขาบอกแล้วว่าแบบนวดได้แค่คนเดียว เพราะเราอาจต้องมีไปทานข้าวต่อ
อืม
ครับ
แต่ทีเนี้ยเขายอมแบบเขาเป็นเข้าไปนวดแล้ว ผมก็แบบเออไม่รู้จะไม่รู้จะทำอะไร
เขาเหงาไง
เขาก็แบบมามาเดี๋ยวพี่ให้เราไปนวด เพราะว่าผมบ่นว่าผมปวดหลัง
ส่วนผมไปนอนห้องหิน
<laughs> ส่วนเขาไปนอนห้องอีก
ปวดคอมากไอ้
อีกอันหนึ่ง
อะไรก็ไม่รู้ว่า
ไปนอนห้องผี
ห้องหิน
มันเป็นห้องหิน เขาเรียกว่าห้องหิน สปาหิน
อืม
ครับ
ไอตอนแรกเราก็คิดว่าเราก็เป็นห่วงเขานะ แบบว่า เราไปนวดคนเดียวแล้วเขาจะอยู่คนเดียวยังไงอ๋อไม่ใช่เขาไปที่ที่สบายกว่า
เออ
สบายปวดคอมาก
แต่ไม่ไม่ใช่เราเล่นเราเล่นเราเล่นแต่หมายถึงว่ามันเป็นความประทับใจตรงที่ว่าเขาเสียสละให้ให้ผมได้ตลอดอะไรอย่างงี้
ปวดคอมาก ใช่ แต่เขาอยากทำอะไรเขาอยากไปวิ่งก็ไปด้วย ช่วงนั้นขนาดป่วยแล้วน่ะ
อืม
อืม
ภาพรวมก็ฟินนะเนาะออนเซ็น
มันก็มันก็ฟินครับ มันสบายตัว
สบายสบายพี่ถือว่าไปพักผ่อน
สบายตัวใช่
แต่เราไม่เขินกันเลยเหรอครับอุ๊ยต้องแบบ
เออว้าวอาริกาโช
อีกนิดเดียวอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่นะพี่โอ้โห
Amazing อย่างเงี้ย
รู้จักกันมาสี่ปีแล้วนะฮะสี่ปี
เออ
เออ
กว่านี่ก็คือมัน
ก็แสดงว่าทุกซอกทุกมุมเห็นหมดแล้ว
<laughs> เอามันจะเขินตอนหน้าคนอื่นมากกว่า
เอ
อ้าวเหรอ
ใช่
อ
มันแบบมัน
เออ
ถามว่ามันจะเขินไหมแต่ว่าเราเปลี่ยนความเขินครับ
เออ
เออ
เราเปลี่ยนแค่มุมมอง
ให้เป็น
เป็นความขิงเหรอคะ
เป็นอะไรอ่ะความขิงเหรอ
เป็นความขิง เราจะรู้สึกเปลี่ยนไปทันที
เออเราเราขิงเขายังไงขิงเขายังไง
คือเราเราไม่
ก็ไม่เห็นขิงเขานะวันนั้นอะ
ขิงยังไงเรามีอะไรให้ขิง
มีมีอาทิเช่นไหมอาทิ
ไม่เรา
เรามีอะไรขิง
เช่นเออ
เรา hello I'm from Thailand
เขา
เอ๊
ก็ประมาณหนึ่งครับ
แล้วของออกรถแล้วครับ
เออ
ครับ
เอาก็ขิงมีมีอะไร
ไงคะ
ไม่ให้ให้เขาขิงมีคนเดียวฮะ
ขิงไหม สรุปอะไรดีสุดตอนนอนเซ็น
ครับผมว่าอ่ะผมให้ตอนตอนแช่บ่ออะ
เออ
บ่อบ่อ
เออ
แต่ว่ามันจะฟินกว่านี้ถ้าสมมติเราได้ไปบ่อแบบธรรมชาติแล้วก็แบบ
บ่อ บ่อน้ำเย็น ธรรมชาติ จริงๆอยากไปเนาะท่ามกลางหิมะอะไรอย่างเงี้ย
ได้เห็นแบบวิว จริงถ้ามีเวลา
ไว้ปีหน้าปีหน้า
ถ้ามีเวลาไปเที่ยว
คือรอบหน้าแล้วต้องต้องนัดคิวแล้วรอบหน้า
รอบนี้แหละฮะ
ใช่ เพราะว่าไปญี่ปุ่นผมก็ชอบฉ่ำมากเหมือนกัน
อืม
เออเขาช็อปเยอะมาก
อืม ชอบมาก
ต่างกับผมเลย รอบนี้ไปญี่ปุ่นไม่ได้ซื้ออะไรเลย ไม่ได้ใช้เงินเลย เพราะว่าไม่รู้จะซื้ออะไร
อืม
แล้วซื้ออะไรให้เขา
เพราะเขาไปซื้อมาหลายประเทศแล้วไง เออ ผมเป็นประเทศแรกที่ไปซื้อ
แล้วซื้ออะไรให้เขาไหมอ่ะ
ซื้อเลย ซื้อไปแล้ววันเกิดเขา
เออวันเกิดให้
ใส่มาอวดหรือยัง
ยังยัง
เออวันเกิดให้อะไรให้อะไรวันเกิดให้อะไร
เดี๋ยวรอให้เขาถ่ายรูปลงดีกว่า
เออสรุปเออสรุปให้อะไรอ่ะสรุป
เอาเหรอเหรอ
สร้อยสร้อยเล็กๆน้อยๆน่ารัก
ให้อะไรนะ
ทำไมถึงเลือกซื้อสร้อยอะคะ
น่ารัก ใช่ครับ เจ็ดหลักแล้วครับ
เจ็ดหลักเลยเหรอ
ไม่หลักครับ <laughs> นับหลักทศนับหลักทศนิยมไปสามหลักได้เจ็ดพอดีครับ
ทำไมถึงเลือกซื้อสร้อยอ่ะ
หกหลัก เออ
อะไรนะครับ
ทำไมถึงอยากซื้อสร้อยให้เขา
คือผมรู้สึกว่าจริงๆซื้อแล้วอยากให้ใส่ได้บ่อยๆพวกอ
เออ
c เซสซอรี่มันอยู่กับเขาแล้วมันอยู่ได้บ่อยอะไรอย่างเงี้ย ไม่ว่าจะเป็นแบบว่าพวกสร้อยพวกอะไรมัน
อืม
ถ้าเสื้อมันซื้อแล้วครั้งหนึ่งมันก็จบหรือว่าแบบของใช้อะไรอย่างเงี้ย พวกสิ่งที่มันซื้อแล้วใช้ได้บ่อยๆ แล้วเป็นมูลค่าเพิ่มไปนานๆอ่ะผมรู้สึกว่าซื้อเขาเก็บไว้เขาเป็นคนแบบ
แล้วสร้อยมันพิเศษยังไงบ้าง
สร้อยอะไรคะทองคำมูลค่าเพิ่ม
เป็นสร้อยทองไหม
มูลค่า
เป็น
เออ
เพิ่มทอง
สร้อยทองตีโป่งครับ
สิบบาทเนาะ
เอาเอาดีๆ
บาทเดียวฮะ
เอาดีๆ
ไม่ถึงบาทด้วย
เออ เอาดีๆ
อืม
ก็สร้อยไงสร้อยอ
เป็นสร้อยอะไร
c เซสซอรี่น่ารักน่ารัก
เป็นเป็นเป็นคู่กันหรือว่าคนเดียว
ผมมีผมมีเป็นข้อมือนี่ครับผม
นี่ไงเออ
เป็นไงชิ้นนี้เราปลื้มไหมคะชิ้นนี้
โอ้จริง ๆ ชิ้นไหนก็ปลื้มครับ
เออ
ชอบยิ้ม
อยู่แล้ว
เออ
มันคืออะไรที่เขาซื้อให้แล้วมันมันก็คิดว่าเขาคิดมาดีแล้ว เพราะเขาก็เป็นเจ้าพ่อแห่ง accessory
เออ
นี่ถ้าจะเห็นนะติดตามในแบบ ไอ จี เขาในแบบในโซเชียลมีเดียเขาอะเขาเป็นคนที่อินกับการซื้อเครื่องประดับ
อ่า
อ่าดูแต่ละอย่างไม่ซ้ำผมมีตั้งแต่ซื้อมาเนี่ย ผมยังมีแค่อย่างเดียวเอง แค่เรือนเดียว เขามีแบบโอ้โหประดับนู่นนี่นั่น
เป็นตัว
ของแฟนคลับทั้งนั้นแหละ
ตั้งเท่าไหร่ โอ้โห
ที่ไม่ไม่อะไรจะเป็นอะไรกับพวกนี้อยู่แล้ว
นี่แต่
แล้ววันเกิดเราให้สร้อยวาเลนไทน์นี้ให้อะไร
ยังไม่อยู่ว่าจะอยู่คนเดียวหรือเปล่า
ไม่อยู่
ไม่มีไม่มีแบบให้ก่อนหรือว่าย้อนหลัง
เลย
ก็บินไปหาจบจบ
อะไรนะครับ
ให้ก่อนหรือว่าย้อนหลัง
จริงๆคิดไปแล้ว
เฮ้ย
เออ
เจ็ดหลัก
ไม่
เฮ้ย
มันมัน
อีกสักเส้น
ไม่แต่ว่าผมเป็นคนแบบนี้นะ ผมเป็นคนแบบไม่เอาไม่เอาเงินผมอะ
อ่า
ถ้าสมมุติว่าสมมุติว่าจะทำอะไรแบบ มัน experience มันดีกว่า
อืมประสบการณ์ครับ
มัน มันเลยตรงกับในสิบสองราศีนะที่บอกว่าได้แฟนรวยเวอร์ราศี
หมายถึงราศีใคร
อืม
อุ้ยพี่ดูรายการด้วยนะเนี่ย
ออฟโรด
เอ
เออ
อุ้ยเขินติดตาม
อ
เออ
เขาบอกจะได้แฟนรวย
ราศีใดแต่ไม่ใช่ราศีเรา
อ้าว
ราศีอ้าวสรุป
เออ
อ่ะของของของคนอื่นใช่
ไม่ใช่ราศี
ของคนอื่น
อันนี้พี่พี่อ๋องพี่อ๋อง
ของคนอื่นพี่อ่องได้ไป
แต่เขามองว่าแบบเรารวยไง
พี่อ๋องได้ไป
เออ
รวยเวอร์
ผมเหรอครับ
เออ
โอ้ย
เฮ้ย
พูดถึงการทำงานเยอะ แต่ว่าเช่นเดียวกันผมก็ดูแลคนเยอะดูแลคนเฒ่าคนแก่อาม่าอย่างเงี้ย
อา
เออ
ตัว
ถูกต้อง
นี่เพิ่งทำบ้านเสร็จย้ายบ้านไปทำสตูทำให้หม่าม้าหม่าม้าเลิกเล่นงิ้วแล้ว
อื ม อืม
ใครอยากเล่นงิ้วหรือสนใจอะไรรายการช่องไหนนะหม่าม้าผมนะ
อ่า
รู้เยอะมาก
ขายของขายของ
ไปเรียนไปเรียนไปเรียนกับหมา
ขายงานเพิ่มให้หม่าม้าด้วย
ขายของให้มามา
ใช
เออ
แล้วหม่าม้าต่ลกมากขยันทำงาน
เออ
ไม่มีโรคอะไรเลยความดันไม่มีหกสิบห้าแล้ว
หักหักเปอร์เซ็นต์มามาหรือเปล่า
ประกันเขาหักอยู่แล้วฮะ ทำบ้านไปทำบ้านไปห้าแสนเนี่ยบอกว่าหม่าม้าหักเงินมาคืนผมนะ
เออ
ไม่ได้ให้นะ
คือกำลังจะบอกว่าจ้าง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวได้กลับมาแบบเป็นร้อยเท่าพันเท่า
เออ
แบบการทำบุญที่ดีที่สุดคือให้พ่อกับแม่นี่แหละ
ใช่ให้อยู่แล้วแต่เอา
มี
อันนี้คือล่าสุด
คืน
<chuckles>
เหมือน
ล่าสุดคือทำบ้านใช่ไหม
ใช่ครับ
อืม
เพราะว่าแบบว่าคือพอคนเกษียณแล้วอะครับ สิ่งที่เขาอยากทำคือเขาไม่ได้อยากได้เงินเฉยๆอะเขาคงอยากมีอะไรทำอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม มีอะไรทำ community
เราเลยรู้สึกว่าแกล้งเป็นภาระให้เขาหน่อยดีกว่า
อืม
อุ้ยเป็นหนี้อะหม่าม้าทำงานหาเงินให้ลูกหน่อย
โอ้โห
เออ อา
ก็คือแกล้งอยู่นะตอนนี้
แกล้ง
แกล้งอยู่
อ่ะอย่างนี้หม่าม้าก็รู้แล้วสิ
ใช่
เอาเอาเออ
มามารู้แล้วนะ
ใช่ นี่ไงหม่าม้าดูอยู่ อ่ะ จบแล้ว
มามารู้ละ
เราไปหลอกแม่เราเหมือนกัน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไป
ไปลอง
ค่อยไปบอกอย่างอื่น
ยังไง
โอเค
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่
ขอบคุณคร
ครับ
ะ
ับ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ